สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ มันก็เป็นยามเช้าพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่าวเบนกับแม่น้องเวกาพากันย่างไปทำงานพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ซื้อน้ำเต้าหู้จ้ะ
ซื้อน้ำเต้าหู้ขาประจำพี่น้องเอ้ย
เหมือนเดิมไหมจ๊ะ
ยาย วันนี้เอา 20 เลยยาย
จ้า
จะกินด้วยเหรอ
กินด้วยใช่ไหม
ครับ
จัดให้
ตอนเช้า
นี่ นี่ ฟักทองอยู่นี่
โอ้
เมื่อกี้ลืมใส่ถุงยาง
โอ้ ได้เยอะ
ได้เยอะ
20 บาท
20 บาท
ยายเพิ่นให้เยอะเพราะว่าอุดหนุนยาย
กินตอนเช้า
ทุกวัน
ลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำ
ครับ ยายใจดีพี่น้องเอ้ย
จ้า ใบ มีใบด้วยนะจ๊ะ 20 บาท จ้า
โอ้ ใบ
จ้า สนใจไหมจ๊ะ
เข้าใจแล้ว 20 บาท เดี๋ยววันหลังจะมาซื้อ เดี๋ยวถามแฟนมาก่อน
ไม่ มันไม่ได้มีทุกวันหรอก
เหรอ
เพราะว่าบางทีมันพอถึงเวลา เออ
แต่ละมื้อบ่ค่อยเห็นเพิ่นเอามาขาย หมู่บ่าวเบนดอกมักกินพี่น้องเอ้ย บ่าวแพง บ่าวกัปตัน แล้วก็สาวแพง มักกิน
เว้าให้นั่นตัวเอง
บ่าวเบนก็มักคือกันพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เป็นมื้อที่สาม มื้อที่สามที่เฮาไปทำงานพี่น้อง ไปทำงาน คิดฮอดลูกชายอะ
แต่งตัวไปทำงานพี่น้อง ส่ำพนักงานออฟฟิศ
ต้องเดินไปทำงาน
คนทำความสะอาดบ้าน
อันย่างไปทำงานมื้อ ออกกำลังกายในตัว ยัง
โทรหาลูกชายคุมื้อพี่น้องเอ้ย แม่นว่าคิดฮอดน้องชาย
ลูกชาย
ลูกชายบ่อยากมาลงมาถ่ายรูปกับพ่อกับแม่เพิ่น อยากมาถ่ายรูปกับพ่อเบนแม่จิตว่าซั่น
ไปไหนอะ ลืมแล้ว
พี่ ย่างพาย่างสองมื้อยังลืมอยู่
ลูกชายจะพามาเป็นของลูกชาย
แม่นเลย ย่างเอาก็ไกลเติบพี่น้อง แต่หม่องพักกับไปหม่องทำงานย่างทุกมื้อพี่น้อง พาแม่น้องแว็กออกกำลังกาย
เอาจริงๆ เอาอีหลีคือบ่มีรถขี่
เอาอีหลีก็คือบ่มีรถขี่ <laughs> ย่างเอาพี่น้อง เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายพี่น้อง แต่ห้องอยู่ บ่าวเบนยังบ่อยู่ห้องแพงพี่น้องเอ้ย ห้อง 1,500 ประหยัดค่าใช้จ่าย มาหาเงินก็ประหยัดที่สุดพี่น้องเอ้ย ซอยหม่องอยู่พี่น้อง ซอยหม่องทำงาน หมากม่วง โอ้ย แม่น้องเอ้ย เห็นหมากม่วงบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปตามอู่ก่อนนะ อู่ใดมีขอนำคนฮู้จักกับเขา ม่วงสามฤดู ฝนตกเบิดคืนพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะ เป็น FC ทางนนท์ ทางอุบล ทางเชียงใหม่เนาะ แล้วก็ทางสุวรรณภูมิ ทางเมืองเลย ทางสาว ทางสารคาม ทางโคราชเนาะ ทุกๆ จังหวัดในประเทศไทยเลย โอ้ย มาฮอดร้านพี่น้อง เมื่อยมือเติบหนึ่งพี่น้องนะ ทำงาน อันนี้คือของที่คัดไปขายพี่น้อง ตัวนี้ก็ขาย ตัวนั้นแบบขายแบบเกรดหนึ่งอีกพี่น้อง มาถึงร้านทับ ไปแต่ละมื้อได้มาขาย มาใส่ถ้วยกินเฮ้ย กินน้ำเต้าหู้พี่น้อง เพราะว่ากินอย่างอื่นก็มันขับถ่ายยากพี่น้องเอ้ย บ่เป็นสาเหตุที่เป็นกระเพาะก็คือ การขับถ่ายยาก 4-5 มื้อก็บ่ขับถ่ายพี่น้อง ก็เลยบัดกินข้าวบัดกินแบบ กินสามเวลาเนาะ กระเพาะคนเฮามันสิใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้อง มันก็เลยเป็นการที่ท้องหนัก เลยให้จุกเสียบแน่น อืดท้องพี่น้องเอ้ย ฝนตก
ชิมมันก่อน
อ่ะ กินก่อนเจ้า
ชิมก่อน ยังบ่ได้มีผู้ใดมาเลยพี่น้อง แล้วแม่น้องไอด้าก็ต้องเก็บกวาดนั่นนี่ มาเด้อมาเด้อ
ทำความสะอาดเรียบร้อย
ลืมบอกเขาเจ้าแบบบ่ต้องเอาหวานปานใด
ก็บ่หวานแฮงนะปกติ หวานเกินแล้วก็บ่หวาน
อันนี้แซ่บ อร่อยจ้ะ
เจ้าปากซอยพี่น้อง
เว้าอันภาษาไทยปนภาษาลาวเด้อพี่น้อง
นายผักอีตู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ลอยอยู่ <laughs> เม็ดน้อย
ๆ แมงลัก ภาษาไทยแม่นบ่
เออ นายแมงลักนะ บ้านเฮาเอิ้นนายผักอีตู่
อยู่นี่ก็แล้วตอนเช้า
ข่อยก็ว่ากัน 20 บาทกินสองคนพี่น้องเอ้ย ยามเช้า กินมื้อละ 10 บาท สองผัวเมีย กินมื้อละ 10 ตอนแลงกะมื้อละ 10 คือกัน เมื่อวานนี่ข้าวเหนียวผู้ละห่อพี่น้อง ก็กินกับหมูทอด หมูทอดกรอบ ที่เขาใส่ถุง
ที่ป้าเพิ่นซื้อให้เด้
แม่น ถุงขายพี่น้อง
อิหยัง แคบหมู
แคบหมูกับแจ่วบอง ยายเพิ่นทำมาแต่บ้านพี่น้อง จ้ำกินยามแลง ก็มาหาเงินนะพี่น้องเนาะ ปานนั้นยังบ่ค่อยอยู่ บ่ค่อยได้พี่น้องเอ้ย บ่าวเบนลงมา 2 เดือนเก็บเงินบ่ได้เลยพี่น้อง ฝากทั้งนั้น
ค่าใช้จ่ายหลายเด้อ ลูกแน่
ค่าเส้น ค่าลูก ฝากแม่น้องแว็ก ค่าไฟแน่พี่น้องเอ้ย ก็สู้ต่อไปพี่น้อง สร้างตั้งหลักได้พี่น้องเอ้ย แม่น้องแว็กก็มาเสริมอีกแรงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็สิบวกเงินเดือน เฮาก็สิได้บวกแบบเก็บเพิ่มขึ้นไปอีกพี่น้อง มาหาสองคน หาผู้หนึ่งยังบ่ท่อสองเลยพี่น้อง หาสองยังบ่ท่อสาม เพราะว่า
สองพอ
อ้าว สามก็ลูกใหญ่เลยก็มาหาซอย
ลูกก็ต้องเข้าโรงเรียน คันสามนี่มันบ่อยากคักกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สองพอจ้า ให้กินตอนๆ ให้มันหมดเลย บ่ต้องให้พี่เบนกิน
โอ้ ตอนสิเสือใส่ เสือใส่ โอ้ย ข้อยกินนำแหน่ติ กินแต่ผู้เดียวก็ดอก
มันอ้วน
เขียวสด เขียวไปหาเก็บกวาดพุ้น มาทำงาน อยู่บ้านท่านอย่านิ่งเดียวดาย เพิ่นก็ยังว่า เป็นงัวเป็นควายลูกท่านขี่
เดี๋ยวนะ นี่เพิ่นบ่มีลูกน้อยพี่น้อง เพิ่นมีแต่ลูกแต่เป็นสาวแล้วก็
ใหญ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มีครอบครัวแล้วมันก็ดีพี่น้อง ลูกสาวลูกชายเพิ่นเป็นนิสัยดีหมดเลย
ก็ไปสิเลยพี่น้อง กันเครื่องที่เฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย เก็บประกันพี่น้อง ประกันภัยวิริยะ LMG พี่น้อง ประมูลประกันมาก็มาขาย ไปตามอู่ตามศูนย์ต่างๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มาหั้นก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเบนก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็พอได้คลิปลง เพื่อว่า FC ที่คิดฮอดและคิดถึงเนาะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านสุขภาพ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเบนเด้อ
เข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทองเบิดทุกคน บ่ว่าสิเป็นทั้งเรียนทั้งทำการทำงานเนาะ ขอให้ประสบผลสำเร็จเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้อง
สบายดี